สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาแกะกล่องเครื่องมือแพทย์นะครับ แต่วันนี้มาแกะเสื้อ วันนี้ไปซื้อเสื้อมานะครับ ทำไมถึงจะแกะกล่องให้ดู แกะเสื้อให้ดูนะครับ วันนี้ไปที่ช็อป GQ มาก็ เห็นเสื้อ คอลเลกชันหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นสำหรับหน้าร้อน ก็สีสันก็คือ colorful ตามหน้าร้อนนะครับ แพ็กเกจเวลาเราซื้อมานะครับก็จะใส่เป็นถุงมาให้แบบนี้เป็นยี่ห้อ GQ Color น่าจะมีแค่ 2 สีนะครับ ก็เป็น สีเหลืองกับสีฟ้า แต่จริงๆมันจะ กลายเป็น 4 สี ทำไมถึงบอกอย่างนั้น โอเค วันนี้ก็ซื้อมาหลายตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายของนะ ซื้อมาใช้เองนะ ถ้าใครสนใจก็ลองดูในเว็บไซต์หรือว่าใน Facebook ก็จะมีโฆษณาเสื้ออยู่ ก็คือยี่ห้อ GQ ครับ ก็คือรุ่นนี้เป็น GQ ในแบ็คก็จะเป็น GQ Color ในถุงนี่คือถุงที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้เลย ถุงนี่คือถุงเสื้อนะครับ มันอาจจะแปลงร่างเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ กระเป๋าสะพายข้างเล็กๆนะครับ โอ้ มันจะมีตัวนี้ด้วย ห้อยได้ สะพายได้ประมาณนี้ เขาก็จะเขียนในถุงเสื้อว่า This bag is water resistant and protect product from UV light ก็คือถุงนี้กันน้ำได้แล้วก็กัน UV ได้นะครับ ถุงที่เขาให้มาเนี่ย คิดว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เพราะว่ามี หิ้วตรงนี้ ก็น่าจะโอเคอยู่ โอเค พอดีไปเจอที่ช็อปแล้วก็เกิด ความประทับใจแล้วก็เลยซื้อมา ให้ คนแก่ที่บ้านนะครับ คนละตัวแล้วก็ใส่เองด้วย คือ จะเห็นว่าป้ายนี้คือเขาจะบอกว่า Congratulations on your purchase GQ Color Changing Technology คือเขาบอกว่ายินดีด้วยที่คุณซื้อ GQ Color แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่ ก็คือถ้าเราไปช็อป GQ นะครับ เคยซื้อเสื้อยี่ห้อ GQ ตั้งนานแล้วประมาณ 10 กว่าปีกว่านะครับ พวกสูทแล้วก็เสื้อเชิ้ต ตอนนั้นภาพจำเราน่า GQ น่าจะเป็นเสื้อสำหรับ วัยทำงานนะครับ แล้วก็ผู้ที่ อายุ กลุ่มวัยทำงานเป็นส่วนใหญ่เพราะเราเห็นจะมีเสื้อเชิ้ตแล้วก็ สูท ที่เราเคยซื้อนะ จะออกแนวนั้น คือภาพจำเราเป็น GQ ประมาณนี้ แต่วันนี้พอดีเราไปช็อปที่โรบินสัน พระราม 9เราก็เจอเสื้อเป็นเสื้อน่าจะใส่ ช่วงสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับ โอเค เรามาดูว่า ป้ายตัวนี้เขาบอกอะไรบ้าง มันเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับ เสื้อนะครับ บอกว่า the most innovative way to celebrate the Thai New Year ก็น่าจะเป็นสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย Want to see the magic happen just add ice water ก็คือเขาบอกว่า ถ้าคุณอยากเจอสิ่งมหัศจรรย์ คุณแค่ใส่น้ำแข็งเข้าไป ใน GQ Color เปิดเข้ามาข้างในเขาว่าไงบ้าง How to use GQ Color โอเค ถ้าอุณหภูมิร้อน สำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ เสื้อก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าเย็น เสื้อจะออกแนวสีม่วงๆนะครับ ก็คือค่อนข้างจะต่างกันไปเลย ต่างกันโดยก็คือเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกวิธี เขาบอกว่าเมื่ออากาศร้อน ให้ใช้น้ำเย็นเพื่อเปลี่ยนแปลง เพื่อเปลี่ยนสีเสื้อ เมื่ออากาศเย็นให้ใช้น้ำอุ่น โดยเปลี่ยน สีนั้นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แม้ว่าจะเปียกหรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้ควรเก็บรักษาไว้ในหีบห่อหลีกเลี่ยง แสงอาทิตย์ และแสง UV เพื่อยืดอายุการใช้งาน การเปลี่ยนแปลงสีจะลดลงและหมดสภาพไปโดยตามการ ใช้งานและกาลเวลา โอเค ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ แต่เราสงสัยว่าเวลาเราซักเนี่ยเราจะตากแดดได้ไหม เขาบอกว่า care instruction ก็คือซักมือ เหมือนผ้าสีทั่วไป ห้ามใช้น้ำยาซักฟอก ห้ามตากผ้าในที่มีแสงแดดหรือแสง UV ห้ามใช้เตารีดเก็บเสื้อในถุง ใน pocket ก็คือนี่คือคู่มือการใช้ ก็คือสรุปว่าซักมือได้เหมือนกับผ้าสีทั่วไป และก็ห้ามรีดห้ามตากแดด ห้ามปั่นแห้งประมาณนี้ก็คือสรุปว่าคือซักมือแล้วก็ตากในที่ร่มนะครับ โดยสรุป อุณหภูมิถ้าร้อนก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าเย็นก็จะเป็นสีออกม่วงๆโอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูอ่ะไม่ใช่ แกะถุงดูนะครับ อันนี้ณอุณหภูมิปัจจุบันมันเป็นประมาณนี้ พอดีเราแอบเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ เสื้อก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เห็นคราบนี้ไหมนี่คือการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะหายไปถ้าอากาศมันร้อนเราใช้เครื่องนี้นะครับวัดอุณหภูมิโดยใช้ฟังก์ชัน Surface Body Surface ดูว่าอุณหภูมิตอนนี้มันเท่าไหร่ ประมาณ 29.9 องศา Surface นะโอเค ลองเอามาออกมาข้างนอกดูนะครับลองสะบัดดู เมื่อกี้จริงๆทดสอบอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ หลังจากที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนอะเสื้อมันก็จะเปลี่ยนเป็น จากสี เนี่ย ตอนเย็นตอนอุณหภูมิ มันน่าจะหายเย็นแล้วนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไป จากสีม่วงก็จะหายไปเพราะว่ามันร้อน อุณหภูมิข้างนอกมันก็จะเยอะขึ้นหายไหมครับ หายไปเลย เมื่อกี้ให้สังเกตตรงคอนะ คอเสื้อไม่มีสีม่วงแล้ว เพราะว่ามันโดนอุณหภูมิข้างนอก อุณหภูมิข้างนอกมันจะร้อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีออกฟ้าๆทันที เมื่อกี้แอบใส่ตู้เย็นมันก็จะเป็นสีม่วงๆสรุปสีม่วงก็หายไปละ เนื่องจากมันเข้าสู่อุณหภูมิห้องเกือบจะ30องศานะ เดี๋ยวลองยิงอุณหภูมิดูอันนี้ เครื่องนี้มันมีค่อนข้างมีประโยชน์นะ เปลี่ยนฟังก์ชันหน่อยเป็น Surface 30อุณหภูมิสีเสื้อเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเลย ไม่มีสีม่วงละ เพราะสีม่วงน่าจะเป็นอยู่ในช่วงอุณหภูมิอากาศเย็นๆเคยเห็นพนักงานใส่แบบออกแนวสีม่วงๆนิดนึงในห้องแอร์นะครับแต่นี่มันร้อนห้องเรามันร้อน โอเค อันนี้คือสีฟ้าม่วงนะครับสรุปว่าถ้าเราอยู่ในห้องเย็นๆอุณหภูมิเย็นนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีม่วงแต่ถ้าอยู่ข้างนอกอุณหภูมิข้างนอกคิดว่าน่าจะประมาณ30องศาขึ้นนะ ก็จะได้เป็นสีฟ้า สรุป ถ้าเราอยู่ข้างนอกตลอด เสื้อเราก็ได้แค่สีฟ้านะครับ จนกว่าเราจะเข้าไปห้องแอร์เย็นๆไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อาจจะประมาณ25องศาอาจจะมามีสีม่วงเลื่อมๆนิดนึง เดี๋ยวเราซื้อมา2ตัวแล้วแอบแกะดู เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะสีม่วงเห็นปะ มันก็ยังเย็นอยู่ วัดดูสิ Surface มันประมาณ28องศา 28.7 องศาก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ เห็นปะเห็นไหมตรงคอ สีม่วงอยู่เลยลองสะบัดดูให้ มัน อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นดูสิ อันนี้เรามาจากตู้เย็นนะ สมมุติว่าตู้เย็นคือห้องแอร์ มันก็ยังเป็นสี ฟ้าตัดม่วงอยู่ แต่ถ้าเราออกมาข้างนอก ลองสะบัดดู ก็คือเราให้เสื้อมันอยู่อุณหภูมิธรรมดา คิดว่าน่า30ขึ้นน่ะ สีของเสื้อมันก็จะเปลี่ยน สีม่วงก็จะหายไป อันนี้ลองสะบัดดู สะบัดสะบัดสะบัด หายไหม หาย มันก็จะเป็นเสื้อ สีฟ้า ยี่ห้อ GQ สรุปว่าเราอาจจะได้แค่เสื้อสีฟ้าก็ได้ เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกมันร้อน สีฟ้า เพราะว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยน วัดดูซิ Surface เท่าไหร่ 30 องศา เป็นสีฟ้า เรามาลองอีกสีหนึ่ง เรามีสีเหลืองด้วย อันนี้คือเป็นสีเหลือง ตอนนี้ข้างในมันเป็นสีอะไร เป็นสีออกแนวส้มๆนิดนึง วัด Surface สิ เท่าไหร่ Surface 27.8 27.9 27.9 เป็นสีออกส้มๆ ส้มๆนะ นี่ยังส้มอยู่นะ ส้ม ส้มใช่ไหม โอเค ส้ม หลังจากนั้น เป็นส้ม เป็นส้ม หลังจากนั้น เราลองสะบัดดู ให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น มันเหมือนการเล่นกลเลยนะ เสื้อมันจะเป็นสีอะไร เริ่มเป็นสีเหลืองละ เหลือง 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 เหมือนเล่นกลเลย จากสีส้มก็จะเป็นสีเหลือง ใช่เลย สรุปว่าเสื้อก็กลายเป็นสีเหลืองนะ อุณหภูมิ เป็นสีเหลืองหมดเลย อุณหภูมิ เท่าไหร่ ลองวัดดู เปลี่ยนเป็น surface ด้วยนะ 29.5 30 30.1 เป็นสีเหลือง สรุปว่าวันนี้ก็ได้ เมื่อกี้สีส้ม ออกมา 30 องศา up ก็จะเป็นสีเหลือง ประมาณนี้ และมีอีกอันนึง กางเกง เรามีกางเกง แต่เรายังไม่ได้ลองว่าสีมันจะเปลี่ยนไปไหม กางเกง ซื้อกางเกงมาเป็นสีม่วงนะ สีม่วงกางเกงนะครับ อันนี้เราไปแช่ตู้เย็น สีม่วงสีฟ้า คือสีที่มันจะเป็น ถ้าเป็นสีม่วงนี่ น่าจะอุณหภูมิต่ำๆ อันนี้เป็นกางเกงนะ GQ Color คุณสมบัติเหมือนกัน เขาบอกว่าไง อันนี้คือถุงกางเกง ถุงกางเกงบอกว่าถ้าอุณหภูมิร้อนก็จะเป็นสีออกฟ้าฟ้า แต่ถ้าอุณหภูมิหนาวๆเย็นๆก็จะประมาณสีม่วงๆ ลองดู วัด เปลี่ยนเป็น Surface ก่อน 28.6 โอเค จริงๆกางเกงนะ มันแปลกตรงคือมันต้องแกะ เขา มัดมาดีมาก นี่คือกางเกงทั้งหมดเลยเนาะ ข้างในสีม่วงยังรู้สึกเย็นๆอยู่ ขอวัดอีกที 28.5 เป็นสีม่วง แต่พอ เราออกมาข้างนอกแล้ว มันโดนอากาศ มันโดนอุณหภูมิกางเกงเปลี่ยน อ่ะ ลองสะบัดดู จากสีม่วง สะบัดสะบัดสะบัด คือสะบัดนี้ก็คือให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก หายไหม มันก็จะเป็นสีออกแนวฟ้าๆแล้ว สรุปว่าคือมันไม่ใช่สีตกนะ อุณหภูมิมันเปลี่ยน สีกางเกงก็เปลี่ยน สรุป คือ ได้กางเกงมาใหม่เป็นสี GQ สีฟ้านะครับ แต่คิดว่า บ้านเราถ้าใส่แดดๆ มันก็น่าจะเป็นสีฟ้า ตลอด ประมาณนี้ สรุปก็ ซื้อ 2ตัวจะได้ 4 สี GQ Color ถ้า โอ้เราชอบกระเป๋ามากเลย เหมือนกระเป๋าสะพายข้างนะครับ มีนี่ด้วย มีตัวนี้ คือเขาจะให้มาเป็นเซตเลย มีกระเป๋าเล็กๆ1ใบ สามารถที่จะสะพายได้ สามารถที่จะ ห้อยได้ ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกง ที่ช็อปมันก็จะมีสองสีนะครับ หรือ3นี่แหละ จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะมีชุดของมันก็คือถ้าเป็นสีฟ้าก็จะมีกางเกงด้วย สีเหลืองก็จะมีกางเกงสีเหลือง กางเกงสีเหลือง เดี๋ยวถอดให้ดูอ๋อไม่โทษที เดี๋ยวแกะให้ดู ไซส์กางเกงก็จะมี S M ไซส์ก็คือใส่ได้มันเป็นค่อนข้างฟรี บอกว่าเป็น โพลีเอสเตอร์ สเปนเด็ก GQ รายละเอียดเรื่องผ้าก็คือไปลองศึกก็ลองอ่านดูนะครับ แต่ลองจะแกะให้ดู อันนี้เป็นสีเหลือง เราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสีอะไร จากสีเหลืองเป็นอะไร หรือว่ามันอุณหภูมิมันเย็นแล้ว อ๋อเรานึกออกแล้ว ปกติมันจะออกแนวส้มๆนิดนึง แต่ว่าตอนนี้มันอุณหภูมิมันเป็นอุณหภูมิห้องไปแล้วนะครับ มันก็กลายเป็นสีเหลือง สรุปกางเกงก็ สีตามนี้เลย ถ้าอุณหภูมิร้อนนะ สีก็จะประมาณนี้ กระเป๋าได้เหมือนกัน ราคาถ้าราคาตามป้าย ราคาตามป้ายทีเชิ้ต ผู้ชายเบอร์ S อยู่ที่ 2,990 แต่ที่ช็อปก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง หรือในเว็บไซต์ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ แนะนำก็ไปแวะดูที่ช็อปหรือไม่ก็ในเว็บไซต์ก็ได้ คุณจะได้เจอราคาดีๆ แต่ราคาตามป้ายนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีลดมาอีก ก็โดยสรุปนะ เสื้อกับกางเกงก็ ซื้อมาถ้า1ตัวก็ได้2สีตามอุณหภูมิ เสื้อ อันนี้ก็เสื้อ กางเกงก็เหมือนกัน กางเกงก็เขาจะบอกเลย ร้อนสีฟ้า เย็นสีม่วง ก็เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ อาจจะไปใส่ไป ลองใส่เล่นน้ำดูว่าสีมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะไปที่ช็อป GQ นะ หรือว่าก็เว็บไซต์ก็ได้ มีขายอยู่เห็นมีเป็นราคาอยู่ ก็คือ เป็น GQ Color ซึ่งวันนี้ก็คือแวะไปดูแล้วคือภาพลักษณ์ GQ ค่อนข้างใหม่อ่ะ คือเขามีเทคโนโลยีเรื่องผ้า แบบไม่ต้องรีด หรือว่าก็กันน้ำอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นคอลเลกชันใหม่ เราไม่แน่ใจว่าใหม่สำหรับปีนี้หรือว่าปีที่แล้วก็มีแล้วนะ แต่บอกว่าใช้สำหรับ Celebrate Thai New Year ก็คือน่าจะประมาณช่วงสงกรานต์อะ คอลเลกชันประมาณนี้เขาก็จะออกมา โอเค ถ้าใครสนใจก็แวะไปที่ช็อปดูนะครับ ส่วนลดก็ ลองถาม พนักงานขายดู ก็มีส่วนลดค่อนข้างเยอะตามสิทธิ์ของลูกค้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปซักแล้วก็ตากในร่มดู ขอบคุณครับ